ทำอะไรครับเนี่ย
คุณไม่รู้เหรอวันนี้ว่าคุณต้องทำอะไร
ทำอะไร
เอ้า ตอนนี้บ้านคุณมันไม่เหมือนเดิมแล้วนะคุณ Fangko บ้านคุณมันเปลี่ยนไปตลอดกาล
ทำไม บ้านผมมันก็เป็นบ้านผม
ตอนนี้เนี่ยมีบางอย่างเฝ้าติดตามแล้วก็เฝ้ามองคุณตลอด
อย่าบอกนะว่า โกสเหรอ
บ้าไม่ใช่
ไม่ใช่โกส
นึกดีๆ
กล้อง
เออ
เข้าเลยละกันจะได้ไม่ต้องนาน
เออเดี๋ยวมันนาน
กล้องวงจรปิด
วงจรเปิดถ้าปิดมันก็ใช้งานไม่ได้ดิ
อ่ะแน่คุณไปตลกแบบเนี้ยช่างไม่ขำกันกิ้งเลยเหรอ
เอออย่ากลิ้งเลยเดี๋ยวตกลงมาไม่เอา
<laughs> กำลังติดตั้งอยู่เลย
เออเวลาที่แบบว่าคุณเอากล่องลังเอาอะไรมาวางหน้าบ้านคุณงงเลยมันหายไปยังไงวะ <laughs> ไม่รู้เรื่องเลย
<laughs> มันไวเหลือเกิน
มันไวมาก
ไม่รู้ว่าเขาแบบมีอะไรรู้เซ็นเซอร์เปล่า
อ่ะตอนนี้คุณได้คำตอบแล้ว
ได้เวลาต้องติดกล้องวงจรปิดแล้วเพราะว่าเป็นเรื่องสำคัญมาก
มันถึงเวลา มันถึงเวลาจริงๆนะ
ถึงเวลาจริงเพราะว่านี่ไงผมเดี๋ยวนี้ไปโด่งไปดังไงคนเข้ามากรี๊ดกราดกันหน้าบ้านเต็มไปหมดเลย
ก็ไม่เห็นใครนี่
<laughs> ผมบอกเบิกคนที่มีข้อมูลเลยได้ไหม
ผู้รู้ ได้เลยได้เลย
นี่ค่ะพี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมช่างซีนครับจากบริษัท Hi-view กล้องวงจรปิดครับผม
นี
นี่ช่าง่ซีนจาก Hi-view
ครับผม
ครับผม
ที่นี่เขาบอกเลยว่ามือโปรทุกคน
อย่างสเปคกล้องตัวนี้เห็นพูดคุยอยู่เมื่อกี้เรื่องสเปคของกล้องตัวนี้นะผมเป็นระบบ
ใช่ค่ะ
AI นะผมจะหมุนส่ายตามวัตถุหรือคนที่เดินผ่านกล้องด้วย
อ๋อ
มีไมค์มีลำโพงในตัวไฟนะผมให้แสงสีขาวเวลากลางคืนเพื่อที่จะให้เห็นวัตถุตรงนั้นนะครับผมว่ารถสีอะไรคนที่เดินผ่านไปใส่เสื้อสีอะไรอย่างนี้
อ๋อ อ๋อก็จะได้เห็นชัดๆคมๆไปเลย
ถูกต้องครับ
แล้วมันมีระบบแบบเตือนภัยอย่างนี้ด้วยไหมคะ
มันก็จะมีสามารถใส่เสียงเข้าไปได้เช่นถ้าว่ามีคนเจอคนแล้วให้เป็นเสียงพูดอะไรอย่างเงี้ยใส่เสียงที่เราจะใส่ไปได้คือสามารถอัดได้ด้วยอัดเป็นเสียงเราเข้าไปใช
อืม เอาเหรอ
อ๋อ่เหมือนในหนังเลยที่แบบว่า
ว้าว
ใช่ใช่
เฮ้ยมีคนมาหน้าบ้านปุ๊บว่าเอ้ย
ใช่แล้วให้พูดอัตโนมัติแทนที่จะ
แกต้องการอะไร
แก
อะไร
อะไรอย่างเงี้
ต้องการอะไร
ประมาณนั้น
ยคุณ
ฉันคือจาวิสฉันมองแกอยู่อะไรอย่างเงี้ยหรือถ้าบางคนกลัวว่าเฮ้ยถ้าเกิดบ้านฉันมีคนเดินผ่านเยอะแล้วไม่อยากตั้งตรงนี้ก็สามารถปิดได้
เออ
ใช่ปิดได้ครับผม
ในบ้านฟางนี่ติดกี่ตัวนะคะ
ในบ้านอีก6ตัวครับนับไอ้ในกับข้างบ้านอีก6 ตัว
ในกระข้าง 6 คือทั้งหมด
ใช่แล้วนี้อีก 2เป็น8ทั้งหมด8ตัว
เฮ้ย
8ตัวเราใช้แบบนี้หมดทั้งบ้านเลยหรือเปล่าคะ
ไม่ครับผมถ้าเป็นข้างในก็จะเป็นกล้องความละเอียด2ล้านนะครับผมให้ภาพคมชัดมีไมค์สามารถบันทึกเสียงได้แล้วก็ภาพมันคือเป็นภาพสีมีแสงไฟ
กล้องจาก Hi-view นี่มีกี่รุ่นกี่แบบคะเนี่ย
ขึ้นอยู่กับความต้องการของลูกค้าด้วยครับผมบางทีอยากได้เป็นระบบ AI ที่มันสูงกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมีจำหน่ายหมดเลยไม่ว่าจะเป็นงานราชการเอกชนต่างๆเรามีอยู่แล้วครับผมตามบ้านตามโรงแรมอะไรเงี้ยเราก็จะมีแล้วแต่สเปคที่ลูกค้าต้องการมันก็เลยอาจจะต้องมีหลายรุ่นเพื่อให้รองรับครับ
โอ้
ใช่
มุมนี้ก็จะเห็นหน้าบ้านตุ๊กตุ้งตุ้ง
ตัวที่สอง ติดตรงไหนครับ
นี่ตัวที่2ก็จะอยู่มุมซ้ายมุมขวาไปเลย
ใช่ครับเพื่อจะได้ครอบคลุมหน้าบ้านด้วยทั้งภายในและภายนอก
นี่เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของพี่ๆทีมช่างที่เขาจะดูวิเคราะห์ว่าติดตรงไหนดีมุมไหนบ้างให้มันเห็นรอบบ้านทั้งหมดอะไรแบบเนี้ย
ให้ความเครียดมาอยู่ที่ช่างครับ
ถูกต้องค่ะ
เจ้าของบ้านไม่ต้องเครียด
แล้วตอนนี้เครียดไหมคะ
เริ่มเครียดแล้วครับ
<laughs> แล้วก็อ๋อนี่ตัวนี้คือตัวข้างบ้าน สังเกตไหมว่ามันไม่เหมือนกับตัวข้างหน้าบ้านเพราะอะไรคะพี่
เออไม่เหมือนอันนี้ต่างกันนะ
ใช่ครับเพราะตรงจริงๆแล้วตรงมุมมองตรงเนี้ยเราไม่จำเป็นจะต้องให้กล้องมันหมุนตามเราแค่เป็นพื้นที่ที่มันต้องการ
ค่ะ
fix อยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นพื้นืที่ส่วนตัวของเราแค่ลักษณะแค่ระยะกว้างนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยไม่จำเป็นต้องเป็นหมุนเกินความ
อ ม อ๋อ
แปลว่า
จำเป็น
ซึ่งฟางมองในมุมภาพแล้วอะคือมันแบบมันเห็นหมดเลยจริงๆนะ
ใช่ครับ
ที่ไปนะ
ฮะตรงนั้นก็มีอีกเหรอ
มี
โอ้ my god
ตั้งมุมนี้ให้เนื่องจากหนึ่งคือหลังบ้านเราชนกับบ้านอื่นเขาอาจจะไม่ได้เข้าทางหน้าประตูหน้าบ้านอย่างเดียวอะไรเงี้ยเราก็
อืม อ๋อ
ป้องกันด้านหลังไว้ด้วย
เผื่อแบบเห็นในข่าวไงมีปีนมีอะไรมาหลังบ้าน
ใช่ใช่ใช่
ต่อมามีอีกนะ
โอ้อยู่ตรงนี้เองใกล้ๆกันเอาจริงโอ้
รู้สึกแบบปลอดภัยไหม
บ้านเรานี่มันปลอดภัยที่สุดเลยอะ
ปลอดภัยไหม
นี่คือบ้านหลังที่ปลอดภัยที่สุดในละแวกนี้
ใช
เพราะมีอ่ยู่หลังเดียว ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> ไม่มีใครอยู่เลย
ล้อเล่นล้อเล่นมีเยอะครับมีเยอะ
<laughs> ชื่นชมเลยแล้วก็ชอบมากๆเลยเพราะว่างานติดตั้งเนี๊ยบสุด
ครับผม
ใช่
ๆแล้วก็จริงๆบ้านมีปัญหาเรื่องไฟปลั๊กไฟมันน้อยแล้วจริงอ่ะกล้องแบบนี้คือมันต้องเดินไฟนะแต่อันนี้คือเนียนมาก
ใช่ คน
อันนี้6
ใช่ก็จะอยู่ใกล้ๆกับตัวที่หนึ่ง
ใช่ครับผม
ครับที่ติดใกล้กัน
แต่คนละมุมหันมาคนละมุมเฉย
คนละมุม
วันก่อนลง story ไปว่าติดกล้องคนไอ้นี่มาเต็มเลยว่าโอ้โหติดกล้องเยอะอะไรขนาดนี้ครับติดกล้องแบบว่าอย่างนี้ผมจะย่องเข้าไปยังไงอะครับแอบกระซิบ
เนาะเนาะ
เพื่อนบ้านบอกว่าน้องฟางติดมาให้เห็นถึงบ้านพี่ด้วยนะ
เออเพราะกล้องดูแบบปลอดภัยไง
ใช่ไปดูในบ้านตรงนู้น
ครับผมวันนี้เราก็มาในบ้านแล้วนะครับ
ตำแหน่งที่ติดในบ้านเนี่ยก็ตรงประตูเลยใช่ไหมคะ
ๆใช่ครับผมเป็นทางเข้านะครับผมเพราะโดยปกติคนเราก็จะเข้าทางประตูอยู่แล้วเพราะถ้าเป็นหน้าต่างเราก็จะมีกล้องข้างนอกส่องอยู่แล้วอะไรอย่างนี้
อ่า แล้วถ้าเป็นแบบว่า The Flash ที่ใช้พลัง ทะลุกำแพงออกมา
เอาให้เขาไปเลยครับผม <laughs> ยอมเขาเลยครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นสเปคที่ต่างกับข้างนอก
<laughs>
ใช่ครับจริงๆต้องบอกว่าสเปคจะเหมือนกับตัวข้างนอกที่เป็น bullet ก็คือมีไฟตอนคืนนะครับผมเห็นให้เห็นเป็นภาพสีแล้วก็มีไมค์อยู่แล้วบันทึกเสียงได้อยู่แล้วนะครับผมก็คือเวลาดูย้อนหลังต่างๆหรือดูผ่านแอปพลิเคชันต่างๆก็จะมีเสียงบันทึกไว้ด้วยนะครับผมแต่แค่ว่ารูปทรงเป็นลักษณะของ
อืม อืม อืม
bullet เพื่อที่จะให้มันเข้ามุมสวยงามมากกว่าจะไม่มีขายื่นออกมาเหมือนทรงข้างนอก
อืม
เป็น
แต่จริงดูเรียบร้อยมากเลยนะตอนแรกที่เห็นนะเดินลงมาเอ้ยติดไว้แค่ฐานหรือเปล่ายังไม่ได้ติดกล้องหรือเปล่าแต่ความจริงคือนี่คือตัวกล้องทั้งหมดแล้วนะมีแค่นี้เอง
ใช่
เป็นงานที่ยากไหมครับสำหรับการติดบ้านหลังนี้
จริงๆก็ไม่ได้ยากครับเพราะว่าก็เป็นลักษณะของบ้านพักอาศัยทั่วไปอยู่แล้วใช่ครับผม
ทั่วไป อืม
โอเคเดี๋ยวเรา
แล้วก็มีข้างบนอีก
ตัวสุดท้ายนะตัวสุดท้ายครับ
นี่ อยู่ตรงบันไดเลย
ครับผม
เพราะว่าเป็นจุดที่ทางเดิน
ถูกต้องครับผมเป็นทางเดินขึ้นมาเราก็จะได้เห็นว่ามีใครเดินขึ้นมาบ้างมีใครขึ้นมาบ้างจะเข้าห้องไหนอะไรยังไงเราได้ดูได้
สุดยอดอะ นี่ไงนี่ไงมีขึ้นมาแล้ว
อ่ะ
แล้วก็จะเห็นหมดเลยประตูบันไดเพราะว่าถ้าเกิดเขาจะมาชั้น2เนี่ย
ใช่
เขาจะปีนขึ้นมาก็ไม่ได้แหละ
ยังไงก็ต้องบันไดอยู่แล้ว
ก็ต้องบันได
ใช่
อืม
เพราะฉะนั้นอุ่นใจสุดๆไปกับ Hi-view ครับนี่เลยพี่ๆเก่งมากแบบช่างระดับมือโปร
ครับ
ดูแลดีด้วยแล้วก็ถ้าเกิดว่าก็มีปัญหาอะไรก็ติดต่อได้ตลอด
ใช่ครับผมอย่างที่บอกไปว่าเราจะมี support นะผมตั้งแต่8 โมงถึง3 ทุ่มครับผมทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์
ทั้งหมดนี่กี่ตัวนะ8ตัว
8 ตัว
มันมี แบบเป็นกล่องเซิร์ฟเวอร์ด้วยนะ
ระบบปฏิบัติการเหรอ
เออถ้าขาดตรงนี้มีแต่กล้องจะไปดูอะไรยังไงอะ
อ๋ออยู่ตรงไหนอะผมไม่เห็นเลย
อยู่ข้างล่าง
อยู่ข้างล่างเหรอ
เอออยู่ข้างล่างอะ
จริงๆเป็นกล่องเครื่องบันทึก NVR ครับผมก็คือเราจะทำให้การบันทึกภาพรวมอยู่ที่จุดจุดเดียว
อืม
เคยเห็นที่บ้านที่ต่างจังหวัดของแม่อะกล่องใหญ่มากนะอันนั้นอะแล้วก็เห็นเข้ามาบ้านคือเห็นเลย
ใหญ่ ห้องเก็บของครับใต้บันไดของคุณครับเปิดประตูครับ เห็นไหมเอาเปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟก่อน
ไหนครับ ผมมองไม่เห็นเลยครับ
เปิดไฟครับเมมเราไม่เยอะขนาดนั้นนะครับคุณฟัง
ไหน ไหน
เมมเราไม่เยอะขนาดนั้นครับ
เอ้า นี่เหรอ
นี่ใช่
เฮ้ยทำไมมันเรียบร้อยอย่างเงี้ย
เห็นไหม
นี่คือกล่องที่แบบว่าเอามาติดตั้งที่เรียบร้อยมากเพราะว่าที่เคยเห็นนะมันจะมีแบบกล่องนี้แล้วก็สายไฟแล้วก็บุ้ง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 รอบๆเต็มไปหมดเลย
ดูรก รกใช่ไหม
ครับอันนี้คือเราก็เก็บสายอะไรให้เรียบร้อยหมดแล้วครับผม
เออ เอาลองฟังลองเปิดกล่องลองเปิดกล่อง
โอ้ย ข้างในก็เรียบร้อย
เป็นไงครับ
สุดยอดอะงานดีมาก
ของเราก็จะมีพวกระบบกันไฟกระชากให้ด้วยครับ
ครับ
ใช่เพราะต้องบอกว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกอย่างแพ้ระบบไฟทั้งหมดอะไรเงี้ยเราก็มีอุปกรณ์ที่กันไฟกระชากมันก็จะลดแรงไฟเวลาเกิดไฟดับไฟตกไฟกระชากอะไรอย่างเงี้ยทำให้เครื่องบันทึกหรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อยู่ได้ยาวนานยิ่งขึ้น
อืม ว้าว
เป็นไง
ไม่ธรรมดาจริงคือจริงๆอะข่าวออกเยอะมากช่วงหลังๆอะที่แบบมีปัญหาเกี่ยวกับกล้องวงจรปิด
อืม อืม
เพราะว่ามีลักขโมยบ้างมี
เขาเรียกว่าปัญหาเกี่ยวกับความปลอดภัยไหม
ตีกันบ้างความปลอดภัยล้วนๆเลยแล้วก็จะคนก็จะถามหาว่ามีแถวนั้นมีกล้องไหมซึ่งถ้าไม่มีคือจบเลยนะแต่ถ้าที่ไหนแบบบ้านไหนติดกล้องอะแล้วมองออกไปอะมันก็จะเป็นแบบมีเป็นข้อดีมีประโยชน์มากๆอะ ก็เลยอยากให้แบบ
ตรงนี้มีเคสไหมครับที่แบบเจอแบบปัญหา
จริงๆก็มีครับเพราะหนึ่งคือหลายๆคนจะคิดว่ากล้องวงจรปิดเป็นสินค้าสิ้นเปลืองจะไม่เห็นประโยชน์เพราะคิดว่าคงไม่เกิดกับเราหรอกเห็นแต่ตามข่าวแต่พอจริงพอเกิดเหตุการณ์จริงๆแล้วเราจะมาติดกล้องยังไงก็คือไม่ทันแล้ว
เออ อืม ไม่ทันแล้ว
ใช่ อุปกรณ์กล้องวงจรปิดเป็นเทคโนโลยีที่มาเพื่อรองรับพวกเหตุการณ์ต่างๆใช้เป็นหลักฐานต่างๆแบบบ้านเราทะเลาะข้างบ้านมีเหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าบ้านเราสามารถเอาของเราไปเป็นหลักฐานช่วยคนอื่นได้นะครับผม
อืมอืม จริงกล้องที่ดีก็ต้องเป็นกล้อง Hi-view เพราะว่าระยะที่มองเห็นน่ะชัดแล้วก็ไกล
จริงๆนะผมกล้องวงจรปิดเป็นสิ่งจำเป็นในปัจจุบันนะครับผมใช้เป็นสิ่งที่ป้องกันที่จะเกิดเหตุร้ายต่างๆหรือไว้จะใช้แก้ปัญหาเวลาเหตุร้ายเกิดขึ้นแล้วนะครับผมก็ถ้ามีอะไรสนใจก็สามารถติดต่อได้ทาง Hi-view ทุกสาขาทั่วประเทศ 50 สาขานะครับผมแล้วก็มี support ตั้งแต่ 8 โมงถึง 3 ทุ่มจันทร์ถึงเสาร์นะครับผมฝาก Hi-view แบรนด์คนไทยเพื่อคนไทยด้วยครับ
ครับผมอันนี้ฟังการันตีเลย confirm ว่าช่าง Hi-view น่ารักทุกคนแล้วก็เก่งทำงานเร็วแล้วก็ละเอียดมากๆค่ะติด Hi-view แบบฟางค่ะแล้วก็จะเป็นคนหล่อเท่แบบเรานี่ คนอะไรเก่งจัง
เออ
คนไทยจ้า
คนไทย
<laughs>